สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดน้อยนะครับ อันนี้คือจุดแรกที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ ตลาดน้อย อ่ะแล้วรถคันนั้นหายไปไหนอ่ะอ๋อยังอยู่ เราก็เดินมาย่านตลาดน้อยนะครับ ว้าว เซียงกง เชียงกง โอเค good อ่าฮะ Very nice. ตรงนี้คือ area ตลาดน้อยนะครับ มีความสวยงามมาก โอเค ว้าว นี่คือความสวยงามของตลาดน้อยนะครับ อาร์ตก็โอเคครับ เดี๋ยวผมไปตัดต่อให้อีกเยอะๆแล้วกัน เพราะว่าผมมีข้อมูลเยอะมากเลยครับสำหรับวันนี้ นี่คือร้านค้าที่เขาปรับปรุงใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมาก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่วันนี้เราจะเห็นมากขึ้นนะครับ มีความสวยงามมากเลยครับ อุ๊ย ข้างหลังมันเป็นอะไรวะ ข้างหลังเป็นอะไรอะ เราก็มาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ เขาปรับรีโนเวทอาคารเก่านะครับ โอ้โห โอเค good ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บนพิพิธภัณฑ์ตลาดน้อยนะครับ อันนี้บริเวณชั้นสามนะครับ ถ้ามาตลาดน้อยเราก็ต้องแวะหาคาเฟ่ร้านอร่อยสักร้านหนึ่งนะครับแวะนั่ง วันนี้เราก็มาที่ร้านนี้นะครับ มีของให้ เล่นเยอะแยะนะครับ ก็แก๊กแก๊กสบายดีครับ ตรงนี้ศาลเจ้าวันนี้นะครับ วัดซุนเฮงนะครับ มีงานเทศกาลเทกระจาดครับ ตรงนี้ก็คือตรอกชุมชน ตลาดวัดน้อยนะครับ ที่จริงแล้ววัดน้อยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิ ตลาดน้อยนะครับเราสามารถเดินได้เกือบทั้งวันเลยนะครับ มีอะไรให้ชมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ Very nice ครับ ที่จริง เมืองเก่าหรือว่าแหล่งชุมชนเก่าหรือแหล่งธุรกิจเก่าของเมืองไทยเนี่ยก็สามารถปรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเช็คอินของ บรรดาของนักท่องเที่ยวนะครับ รถคันนี้ โอนคาร์คันนี้โอเค Very good.
ข้างในอะซัมบาเหรอ อ้าว
ชาโอเค good.
Ready?
Okay. You want?
Try one.
ถ้าเรามองดูตัวอาคารนะครับ มันเหมือนในหนังจีนสมัยก่อนเลยครับ ตัวหลังคาใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหลังคาของบริเวณตลาดน้อยเนี่ยเป็นหลังคาเหมือนหนังจีนโบราณเลย Very nice very good อ่าตรงนี้ก็เป็นจุด เช็คอินจุดสำคัญของ ตลาดน้อยนะครับซึ่งเป็นที่สุดท้ายที่เราเดินเลาะแล้วก็จะเดินทางออกนะครับเพราะเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับเรามาจากเส้นนู้นนะครับเส้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วัดหัวลำโพงมา แล้วก็มาที่ ที่ที่รถไฟหัวลำโพงนะครับเรามาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็คือจุดเช็คอินอีกร้านหนึ่งนะครับ กาแฟอร่อยดีเหมือนกันแต่วันนี้เรากาแฟสองแก้วแล้วขอ อนุญาตปิด กาแฟนะครับ โอเค โอ้วินเทจ เพื่อนๆครับ Street art นะครับบริเวณวัดน้อยอ่าตลาดน้อยเนี่ยก็ ก็ยังมีศิลปะให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันแดดดีครับแสงแดดเยี่ยมมากนะครับ ตลาดน้อยผมจะ พูดผิดพูดถูกกับวัดน้อยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้นะครับถ้าผมพูดผิดประการใดขอให้ดูโดยมวลรวมแล้วกันว่าผมจะเรียกว่าอะไรนะครับงั้นไม่ได้หมายว่าผม จะไม่รู้แต่ปากจะไวไปนิดหนึ่งขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นักท่องเที่ยววัยรุ่นเยอะมากครับ น้องๆก็มาเช็คอินกันนะครับ จะค่อนข้างจะไม่ใช่วัยรุ่นเลยก็เป็นผู้สูงวัยเลยครับ แต่พวกวัยทำงานค่อนข้างจะน้อยนะครับ โอเคใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะครับ ช่วงนี้ผมมีผู้ติดตามแล้ว สามร้อย คนครับ อยากมีผู้ติดตามให้ถึงพันกับเขาบ้างเหมือนกันครับ จะได้มีกำลังใจให้ออกไปถ่ายคลิปต่างๆให้เพื่อนดูนะครับ ส่วนการพัฒนาการนำเสนอ ขออนุญาตเรียนรู้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ขอถ่ายให้เห็นว่าผมไปไหนแค่นั้นพอนะครับ ตรงนี้บริเวณกรมเจ้าท่าครับ เรากลับทางไหนครับ แล้วแต่ได้หมด สำหรับคลิปตลาดน้อยวันนี้นะครับ ขออนุญาตปิดคลิปตรงท่าเรือนะครับ ท่าเรือของกรมเจ้าท่าครับ เราจะนั่งเรือกลับบ้านครับ ความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยา โอแต่น้ำไหลเชี่ยวมากครับ
แต่อันนี้น่าจะไม่หยุดอันเนี้ยน่าจะจอด
อ่า แย่จอดอย่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับทุกท่านครับ สวัสดีครับ